ในส่วนของ SC ASSET เนี่ยเรามีวิสัยทัศน์ก็คือในเรื่องของ For Good Mornings นะคะ คือเรามีความตั้งใจในการสร้างเช้าที่ดีให้กับลูกค้า ลูกค้าที่เป็นสมาชิกของรู้ใจคลับของเราเนี่ยเราอยากให้มีพลังกายพลังใจในการออกไปทำงานหรือในการใช้ชีวิตนะคะ โดยที่เราในฐานะที่เป็น developer เราไม่ได้แค่ส่งมอบสินค้าก็คือบ้านหรือที่พักอาศัยอย่างเดียว แต่ณตอนนี้เนี่ยเราบอกว่าเราเป็น living solution provider ด้วย คือเราให้ solution เกี่ยวกับการอยู่อาศัยนอกเหนือจากแค่การส่งมอบในเรื่องของบ้าน อันนี้เนี่ยเพื่อให้ลูกค้าเองเนี่ยลดภาระได้เวลากลับมาในการใช้ชีวิต เพื่อคุณจะได้ไปทำงานไปเรียนหนังสือ ตื่นมาคุณมีเช้าวันใหม่ที่ดีนะคะ โดยที่เรื่องบ้านเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราค่ะ อันนี้เป็นความตั้งใจของทางองค์กรเลย รู้ใจคลับเนี่ยมันคือคลับของสมาชิกที่หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยเป็น ลูกบ้านที่โอนแล้วเนี่ยทุกคนก็จะมีสมาชิกภาพเป็นรู้ใจคลับนะคะก็คือรู้ใจคลับ member ซึ่งตรงนี้ถามว่าเรามีอะไรที่ดูแลลูกค้าได้บ้างนะคะ ตรงนี้เราแยกสินค้าออกเป็น 2 ส่วนนะคะหนึ่งก็คือในเรื่องของการช่วยเรื่องบ้าน2เนี่ยจัดการเรื่องชีวิต ซึ่งการช่วยเรื่องบ้านเนี่ยซึ่งปกติแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความถนัดหรือว่าไม่มีเวลา เนาะในเรื่องของการดูแลรักษาบ้าน เราก็เลยบอกโอเค เราเห็น pain ตรงนี้แล้ว เราก็อยากที่จะเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นงานบำรุงรักษา งานตรวจ งานซ่อมแซม อันนี้เนี่ยขอให้เป็นหน้าที่ของเรา ไม่มีใครรู้ในเรื่องของ งานดูแลตรงนี้เนี่ยหรืองานซ่อมได้เท่ากับคนสร้าง นะคะ จึงเห็นว่าตรงนี้เป็นโอกาสของธุรกิจ ตรงนี้เนี่ยเราดูจาก customer insight นะคะ ลูกค้าแต่ละคนในแต่ละ stage มีความต้องการที่แตกต่างกัน อย่างเช่นบางท่านเนี่ยพอเพิ่งย้ายบ้าน อยากได้ handyman ในเรื่องของการเจาะติดผนัง แขวนรูป เปลี่ยนหลอดไฟ หรือว่าการเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ แต่ทำเองไม่ได้ อันนี้เราก็จะมีแพ็กเกจที่เป็น handyman ให้ หรือว่า2เนี่ยเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงโสดแล้วอยู่คนเดียว ก็จะมีแพ็ค single lady ให้ หรือว่าคนที่อยู่คอนโดแล้วก็มีเวลาจำกัด อยากที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาดูแลและเบ็ดเสร็จให้ พอถึงเวลาไม่ต้องเป็นกังวล ไม่ต้องคอยเฝ้าในเรื่องของความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวอันนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะ เห็นว่าลูกค้าเป็นกังวล ในเรื่องของพวกแพ็กเกจทิ้งตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นล้างแอร์แม่บ้านส่งน้ำดื่มอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราจัดการให้เป็นทั้งแพ็กเกจเลย หรือว่า Home Maintenance อย่างที่เรียน โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าเนี่ยที่ อยู่อาศัยไประยะเวลาหนึ่งละ แล้วอยากที่จะ refresh บ้านใหม่ อันนี้ก็จะเป็นตัวตอบโจทย์ อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลุ่มที่เป็น investor พวกที่ซื้อคอนโดไว้ลงทุนนะคะ ซึ่งถ้าสมมติคุณมีมากกว่า1คอนโดอันนี้จะเป็นเรื่องที่ปวดหัวละ เพราะว่าการที่เปลี่ยนผู้เช่ารายใหม่ คุณก็จะต้องเข้ามา touch up ห้องถูกไหมคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีบริการให้คุณ และที่สำคัญเนี่ยมันจะช่วย add value ให้กับคุณได้ เพราะเราจะมี certificate ให้ว่า เป็นใบรับประกันนะคะว่าบ้านของคุณหรือห้องของคุณเนี่ยผ่านการดูแลจากเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาคุณก็จะได้ราคาที่ดี เพราะว่าคนที่เช่ามาต่อเขาก็จะมั่นใจในเรื่องของคุณภาพของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราก็ดูinsight ของลูกบ้านในแต่ละกลุ่ม เราไม่ใช่มีแค่แพลตฟอร์มอย่างเดียว แต่ที่สำคัญคือการคัดเลือกและการควบคุมคุณภาพให้ได้อย่างมาตรฐาน ทั้งในเรื่องของคุณภาพของงาน และก็คุณภาพของการบริการ เพราะลูกค้าของ SC ASSET เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับหนึ่งในเรื่องของ ความเป็นส่วนตัว 2 ในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็เวลาที่เขาต้อง spend กับการซ่อมหรือว่าการบำรุงรักษาบ้านอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลับมาตอบโจทย์ว่า เอ๊ะแล้วเราทำเพื่ออะไร เราไม่ได้ดูแค่ฟังก์ชัน benefit ที่ลูกค้าจะได้ ซ่อมก๊อกแล้วลูกค้าจะได้ก๊อก หรือว่า ทำระบบไฟแล้วลูกค้าจะปลอดภัย แต่นั่นหมายถึงการที่คุณจะมีเวลาให้กับตัวเอง คุณมีเวลาให้กับครอบครัว ครอบครัวของคุณมีความสุขไม่ต้องมาเป็นกังวลกับ สิ่งต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นเป็น defect ของบ้านที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเราต้อง เข้าใจลูกค้าเนาะว่าบ้านเนี่ยคือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด เพราะการที่คนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจซื้อบ้านนั่นคือการที่เขา ต้องใช้ งบประมาณนะคะในการเก็บหอมรอมริบ เพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความตั้งใจ บ่งบอกถึงความภาคภูมิใจ บ่งบอกถึง สถานะ เพราะฉะนั้นบ้านตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่สะท้อนในสิ่งตรงนี้เนี่ยเราบอกว่าเอ้ยเราอยากที่จะทำให้บ้านของคุณสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นได้